ไปแม่ ค่ะ มาแล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ
ไม่ไม่ซื้อไหม
เป็นพระครูนะคะ พระครูสุวรรณนะคะ องค์แรกนะคะ ค่ะ มาแล้วนะคะ ตอนนี้ เห็นไหมคะนี่ค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวนะคะ มารอบๆวัดเลยนะคะ
คือเอาจำมาเออ
ยังนะคะยัง <laughs> ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ตอนนี้เยอะมากเลยนะคะ คนมาทำบุญใส่บาตรนะคะ วันนี้ รอบๆวัดเลยนะคะ ค่ะ มาแล้วนะคะ พระองค์แรกนะคะ เป็นเจ้าอาวาสนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็คงจะไม่นานก็จะแล้วเสร็จนะคะ เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ทางวัดนะคะโอ้โหนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ค่ะคนเยอะนะคะ ชาวพุทธของเราก็ มารอใส่บาตรแบบนี้นะคะทำบุญนะคะ ใครก็อยากจะได้บุญได้กุศลนะคะ ก็มาทำบุญด้วยกันนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ใครที่ไม่ได้มาใส่บาตรก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ มาแล้วนะคะมาแล้วค่ะ
ยืนอยู่เนี่ยนะยืนจ้ะ เจออยู่ป่ะ
ค่ะทำบุญนะคะ เยอะมากเลยนะคะ วันนี้ เป็นบรรยากาศทางวัด บรรยากาศภายในวัดนะคะค่ะคึกคืนมากเลยนะคะ บรรยากาศล่าสุดนะคะ ตอนนี้กำลังจะแล้วเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ กำลังจะแล้วเสร็จแล้วนะคะ ล่าสุดแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่าเยอะมากเลยนะคะ คนทำบุญนะคะ นี่นะคะ เป็นคุณหมอนะคะ คุณหมอแอลนะคะ อยู่ที่รพสตกกตูมของเรานะคะ
อาจารย์มานี่ลูกอาจารย์มานี่ อาจารย์นี่ลูก
ใส่บาตรพระครูเด้อ
อย่ามาไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ บรรยากาศภายในวัดนะคะ ค่ะนี่นะคะทำบุญนะคะ ทำบุญ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มารอบๆวัดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นพระครูนะคะสุวรรณคุณประสิทธิ์นะคะ องค์แรกนะคะ เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดบ้านกกตูมนี่แหละค่ะ แล้วนะคะ เยอะมากเลยนะคะ คนทำบุญวันนี้นะคะ กำลังนะคะกำลังจะแล้วเสร็จแล้วนะคะ มาเป็นจุดสุดท้ายนะคะที่นี่ ชาวพุทธของเราก็มาทำบุญที่วัดนี้ก็ ค่ะ ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะใครก็อยากจะทำบุญค่ะ ก็เป็นความสุขทางใจนะคะทำบุญนะคะทำกุศลนะคะมี หนึ่งปีนะคะ เป็นการทำบุญนะคะข้าวประดับดินนะคะวันนี้ค่ะ โอ้เยอะมากเลยนะคะ ค่ะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะตอนนี้ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ
กอดเอานี่ กอดเอานี่นี่ เออตะเลอมั่งเลอจับมั่งเลอ
ค่ะ
ยุบมั่งเลอ เออนั่นละเก็บจุดจืดเลย เออ จับดีๆ
ตอนนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ มาถึงที่นี่ก็จะเป็นจุดสุดท้ายค่ะจะหมดแล้วนะคะ เป็นทำบุญนะคะเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะแดดร้อนมากเลยนะ ค่ะผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะคะ ใส่สุดท้ายนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ค่ะ นี่นะคะเป็นจุดสุดท้ายนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะคะพากันใส่บาตรเป็นจุดสุดท้ายนะคะตอนนี้ค่ะแล้วเสร็จแล้วค่ะ ค่ะแล้วเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะทั้งสองหมู่นะคะ ใส่บาตรเป็นจุดสุดท้ายค่ะ ค่ะเรียบร้อยนะคะตอนนี้
จบนะคะ
โอ้ยพระครูก็อยากจะให้ไลฟ์สดให้นี่ค่ะของของครูบาของครูบา ค่ะของครูบาก็มี โอ้ของครูบาเอได้นี่ ไปแล้วบอกไปแล้ว นี่ก็จะไป นี่ก็พระท่านก็จะมา เตรียมตัวนะคะ กรวดน้ำนะคะตอนนี้ค่ะ ดู ค่ะ ตอนนี้ก็จะกรวดน้ำไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะคะตอนนี้
เนี่ย เอามาหลวงพ่อ วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร
หยาดน้ำแล้วก็จะแล้วเสร็จนะคะวันนี้นะคะ
โค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมา วันติอายุวันโนสุขังพระลังอัตสิเมอากาสิเมยติมิตาสักขะจะเมเปตานังทักขินังกตา
ก็พากันหยาดน้ำนะคะกรวดน้ำนะคะ
อุตตมนุตตรังอหิวนังวาโสโกวายาวายาปริเทวนาตังเปตานังมัทายะ
พุทธศาสนิกชนของเรานะคะก็กรวดน้ำรับพรนะคะ พระท่านก็ให้พรนะคะ
ยะตโยอายัญจะโคราขีนาทินาสังฆังหิสุปฏิทิตาทิตังตาหิตายัสสะทานะโสอุปกัปปติโส
กรวดน้ำไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปนะคะ
จะอายังนิทัสสิโกเปตานะปูชาจักตาอุลาลาภลันตภิกขุนามโนปฏินันตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปกันติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา พระธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา พระสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
อ่าเป็นอันที่เสร็จพิธีแล้วนะคะตอนนี้ แยกย้ายกันไปนะคะ